กราบสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านด้วยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมารีวิววิธีการแคะเอาน็อตเบอร์ยี่สิบสี่น็อตล้อออกนะครับก็รถคันนี้เป็นรถของ Yamaha นะครับระบบเกียร์ออโต้ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้เครื่องมือสารพัดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่หกเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นประแจแหวนข้างเบอร์ยี่สิบสี่นะครับหรือว่าที่พีคที่สุดแล้วก็คือ บล็อกไฟฟ้านะครับแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับทุกคนปัญหามันคือบล็อกไฟฟ้าเนี่ยจริงๆมันต้องออกนะแต่มันเป็นบล็อกสิบสองเหลี่ยมมันก็เลยพาให้ตัวนี้เสียนะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เรามารีวิวให้ชมกันนะครับโอเคไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะแต่หากมันออกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคไปดูกันเลยไปครับ เบื้องต้นเลยวิธีชาวบ้านนะครับ วิธีชาวบ้านทั่วๆไปจะใช้วิธีนี้นะครับซึ่งผมก็เคยทำผมก็เห็นบ่อยว่าทำกันยังไง แล้วก็ขออนุญาตแบบหยาบๆนะ ถีบครับใช้เท้าถีบแล้วก็ตอกตรงนี้เลย เดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่หนึ่ง สองดู ครับ แล้วก็สามเสียของ อันนี้ถือว่าไม่ไม่ผ่านแล้วครับไม่ผ่านแล้วดูสภาพมันไปแล้วเห็นไหม โอ้แย่ว่ะทำไงดีวะ ปกติไม่เคยพลาดเราด้วยสิใส่เจอคลิปนี้คลิปแรกแล้วเนี่ย ต่อไปนะครับเครื่องมือต่อไปก็เป็นบล็อกยี่สิบสี่เบอร์หกเหลี่ยมนะครับอันนี้เป็นน็อตยามาฮ่านะจะเป็นเบอร์ยี่สิบสี่ถ้าเป็นฮอนด้าอาจจะเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะครับผมขออนุญาตใส่ก่อนตอนนี้มันมันเยอะแล้วอ่ะ ถ้าหากว่าผมมีบล็อกลม สำหรับไอ้บล็อกเนี่ยนะเป็นบล็อกไฟฟ้าสำหรับสี่หุนเนี่ย ผมก็คงถอดได้แหละแต่บล็อกไฟฟ้าเมื่อกี้มันหกหุนไง แล้วแม่งเสือกเป็น สิบสองเหลี่ยมอีกปากบล็อกสิบสองเหลี่ยมเอาโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองวิธีนี้ดูไม่แน่อาจจะออก แต่คันนี้มันโดนมาแล้วไงมันโดนมาแล้วแล้วมันมาแก้ที่นี่ไง เราก็เลยต้องมาทำมันให้มันออกให้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวถอดขออนุญาตถอด ข้างล่างเลยไหมพี่เดี๋ยวกล้องพัง โอ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนจะออกมาแน่นๆตึงๆว่ะ อันนี้ถ้าเกิดมันออกฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เอามา โอ้โหแน่นๆแน่นๆอย่างนี้ไม่ออกได้ไงวะ ออกมาสิ เออมีโอกาสมีโอกาส มีโอกาสมีโอกาส ไอ้เจ้าเชี่ย เฮ้ย คนยังไปกันใหญ่แล้ว ทำยังไงดี ผมยังมีความหวังอยู่เล็กน้อยใช่ความหวังของผมนั้นมันเริ่มลิบหลีลงทุกทีใช่แล้วพระเจ้าความหวังสุดท้ายก็คือ เบอร์ยี่สิบสี่ที่มันจะมาใช้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับทุกคน ไปลองเราต้องลอง สามสองหนึ่งไป สามสองหนึ่งไป เรียบร้อยไปแล้วไปแล้วไงไปแล้วสามสองหนึ่งหมดจบ
หยุดนะครับ
โอเคไม่ไหวพอพอก่อนคัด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  ก็หลังจากที่เราได้สรรหาวิธีการในการเอาออกนะครับก็โอ้โหวุ่นวายมากเลยครับทุกคนตอนนี้ผมอยากจะถามทุกๆคนนะครับว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมครับถ้าหากว่าใครเคยเจอเนี่ยฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับอาจจะเป็นวิธีที่ดีกว่าที่ผมคิด แต่วิธีที่ผมคิดเนี่ยผมคิดไปแล้วนะครับทุกคนผมจะใช้น็อตนะครับตัวเป็นน็อตตัวเมียนะแล้วก็ใส่ไปที่ตรงนี้ครับทุกคนนี่มันเบอร์ยี่สิบสี่เหมือนกันนะแล้วเสร็จปั๊บเราก็เอาลวดเชื่อมเดินปั๊ ใช่ไหมครับพอเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้บล็อกนี่บล็อกลมเข้าตรงนี้เลยครับอาจจะออกได้นะครับแต่ว่าข้อสำคัญเลยมันอาจจะเกิดความร้อนสะสมมาที่ตัวน็อตตัวนี้นะฮะหรือว่าอาจจะทำให้น็อตตัวนี้ไม่สามารถทนทานต่อแรงบล็อกลมได้ผมก็จะเพิ่มขนาดนะครับให้เป็นน็อตที่มันใหญ่ขึ้น ทุกคนเห็นไหมอันนี้ไม่ใช่เบอร์ยี่สิบสี่นะนี่จะเป็นเบอร์สามสิบนะตัวนี้แล้วก็เชื่อมพอเชื่อมปุ๊บถ้าแล้วก็ใช้บล็อกขันออกแต่ทีเนี้ยถ้ามันยังไม่ออกอีกผมว่าผมจะใช้น็อตที่มันใหญ่ขึ้น นะ
เจ้าจอร์จ
ใช้น็อตมันใหญ่ขึ้นถ้ามันไม่ออกอีกทุกคนคิดว่าผมจะทำยังไงต่อไปดีครับ ใช่ครับ ใช่ครับทุกคนคิดเหมือนผมครับผมก็จะใช้น็อตที่มันใหญ่ขึ้นอีกนี่แต่ถ้ามันไม่ออกอีกอะทำไงครับหมดแล้วครับไม่มีแล้วอันนี้คือน็อตที่ใหญ่ที่สุดที่เรามีนะใหญ่แม่งโคตรพ่อคุณแม่น็อตเลยตัวช่วยโคตรใหญ่ ดูดิดูดิเปรียบเทียบน็อตน็อตรถกับน็อตนี่มันทำเหี้ยเลย โอเคอันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับ fail ครับเราจะไม่ใช้วิธีนี้เพราะว่ามันเกิดความร้อนสะสมนะผมกลัวว่าไอ้รอยเชื่อมของเราเนี่ยจะไปโดนสีแม็กเพราะแม็กสีมันสวยมากครับทุกคนเสียดายสีแม็กนะแต่มันโดนสีแม็กปุ๊บแล้วมันลอกขึ้นมาเนี่ยไม่คุ้มครับทุกคนเอาโอเคตอนนี้ก็ถือว่าวิธีการนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะอันนี้ผมไม่รู้นะไม่รู้ว่าที่อู่เขาคิดอย่างนี้หรือเปล่าที่อู่อาจจะใช้น็อตอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่อยากให้ล้อมันเป็นรอยนะครับผมขออนุญาตใช้วิธีใหม่แล้วกันนะโอเควิธีของผมก็คือนี่นะครับทุกคนอันนี้เป็นวิธีคลาสสิกนะครับก็ออกไม่ออกใช้หินเจียอย่างเดียวนะครับผมจะใช้หินเจียนะปาดตัดที่บริเวณหน้าน็อตนะครับตัดไปที่บริเวณตัวเนื้อของน็อตเนี่ยตัดไปเรื่อยนะครับแล้วก็ให้เนื้อมันขาดนะครับจากนั้นก็ใช้สกัดสกัดออกมาผมไม่รู้ด้วยนะครับว่าวิธีนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยกันนะต้องขอบอกว่าขั้นตอนนี้นะครับวิธีนี้และขั้นตอนนี้ต้องใช้ skill สักหน่อยผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนทำไม่เป็นนะคือหมายความว่าถ้าเกิดเราพลาดไปโดนที่เกลียวน็อตตัวผู้เนี่ยก็จะทำให้แกนเพลาของเราเนี่ยชำรุดได้นะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่าวิธีนี้มันเหมาะสำหรับผมแล้วโอเคผมขออนุญาตไปแล้วกันนะครับโอเคสามสองหนึ่งไปกันเลย นะค่อยๆกินนะอย่าโลภมากห้ามเด็ดขาดห้ามโลภมากโหกะฟันทีเดียวเอาให้หลุดเลยไม่ได้นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะตอนนี้ผมจะขออนุญาตใช้สกัดก่อนดูที่มันจะออกเปล่าถ้ามันออกก็คือจบเลยถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวมาตัดต่อครับแล้วพระเอกของเราก็คือเจ้าสกัดใช่มันเป็นสกัดที่มีขนาดใหญ่ผมจะใช้เจ้าสกัดนี้คู่กับค้อนเออ The Hammer ตัวนี้นั้นจะช่วยให้สกัดทำงานได้ง่ายขึ้นใช่ผมขออนุญาตสกัดก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอ้พระเจ้ามันออกหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ออกครับทุกคน ไม่ออก ใช่ครับถ้าเกิดว่าเราสกัดต่อไปมันจะทำให้เกลียวเราอาจจะเสียได้นะครับ นะซูมก็อีกครับตากล้องเห็นไหมเกลียวเราอาจจะเสียได้นะเกลียวหมายถึงเพลาตัวผู้เรานะครับเราจะไม่เสี่ยงดีกว่าเราขออนุญาตตัดข้างนึงนะครับเออแล้วค่อยๆเล็มๆบางคนบอกไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าเป็นกูนะกูเอาหินเจียนฟาดเดี๋ยวจบเลยแต่ว่าเราไม่อยากให้อะไหล่ของเราเนี่ยมันเสียหายเท่านั้นเองครับโอเคผมทำตามที่คุณคิดกันก็ได้ผมจะค่อยๆเรียนอย่างนี้หน่อยนึงจะไม่ตัดอีกฝั่งนี้โอเคผมขออนุญาตไปแล้วกันนะครับโอเคสามสองหนึ่งไปกันเลย ลองสกัดดูไหมครับเดี๋ยวจะลองมาสกัดกระแทกกระแทกดูสักทีสองทีนะ เพราะว่ามันน่าจะบางแล้วมันเริ่มบางแล้วน็อตเริ่มบางแล้วไปก่อน มันออกไหมมันเหมือนจะออกไหมมันไม่ออกนะมันยังไม่ออกนะแต่ในเมื่อเราเลือกวิธีนี้แล้วเราก็ต้องทำให้มันสุดนะครับเราจะใช้หินเจียเหมือนเดิมแต่ผมว่ายังไงก็ต้องออกนะไม่ว่าจะเป็นวิธีการเชื่อมเนี่ยก็ออกนะอย่างที่ทุกคนคิดออกแน่นอนแต่ว่าวิธีไหนที่ทำให้เอ่อของมันเสียหายน้อยที่สุดก็น่าจะเป็นวิธีนี้ครับผมโอเคขออนุญาตไปตัดก่อนละกันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เริ่มเจียกันมาจนถึงเกลียวนะมันใกล้ถึงเกลียวแล้วทุกคนดูดีๆเข้าไปใกล้ๆตากล้องเห็นป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปกว่านี้นะเกลียวล้มแน่ๆเลยผมก็จะลองสกัดดูอีกนะครับแต่ถ้ามันไม่ออกนี่คือคือช่างแม่ง ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย เอาโอเคเดี๋ยวสกัดอีกทีถ้าไม่ออกนะมึงนะ เจอกูแน่โอเคสามสองหนึ่งไปกันเลย เกือบไปแล้ว
เฮ้ย เหมือนจะออก
เหมือนป่ะ
เหมือนครับ
เฮ้ยทำไมมันแน่นจังวะมันแน่นมากเลยอะโอเค
มันไม่มี
มันไม่ออกไม่ออกไม่ออกตรงนี้เหมือนเดิม ทุกคนใจเย็นนะตอนนี้ทุกคนใจเย็นๆนะแต่ผมอะใจไม่เย็นแล้วนะร้อนแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เรียบร้อยครับทุกคน
อะไรเรียบร้อย
เปลือกเปลือกครับ
มีเปลือกอ๋อเปลือกล็อกไทยดิ
ใช่ครับ
มันเป็นเปลือกล็อกที่แบบกันคายไงอืมมันเป็นพลาสติกหุ้มอยู่
อ่าโอเค เริ่มมีหวังครับท่านผู้ชม
เริ่มเริ่มมีหวังใช่ไหม
มีหวังที่เราจะต้องเปลี่ยนแกนล้อใหม่นะครับ
ที่แม่งเยินว่ะทีนี้ทำไง หัวมีดเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่อยู่จริงผมจะใส่น็อตนี่เลย
ไม่
เบอร์เบอร์สี่สิบใช่ไหมเนี่ยไอ้ที่แม่งไม่ใช่สี่สิบน่าจะหกสิบมั้งเนี่ยผมแม่งใหญ่หกสิบมิล ออกห่างๆหน่อยเขาได้รู้มันใหญ่แค่ไหน
จะพอๆกับดุมล้อแล้ว
ใช่ไหมใหญ่กับเนี่ยเอาโอเค เดี๋ยวมานั่งวิเคราะห์ตอนนี้นะทุกคนที่ดูคลิปทางบ้านนะกำลังพูดเป็นเสียงเดียวเลยว่ามึงจะทำไปเพื่ออะไรอะไรสาระที่ผ่านเลยอันนี้เราคือพูดตรงๆกูอยากเอาฮามั่งอะนะ ยังไงครับทุกคนทุกคนมีความเห็นกันยังไงบ้างครับตอนนี้ผมยังว่าออกไม่ได้นะตอนนี้ถือว่ายังไม่ออกเลยสักนิดนะครับแต่ว่ามาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องลุยกันต่อนะครับก็มีวิธีเดียวนี่แหละเจียต่อแต่คราวนี้ผมจะเจียตรงฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับสลับกันเลยก็สี่มุมตอนนี้มันมีแค่สองมุมใช่ไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้สองมุมนะตอนนี้เราจะเจียฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งด้วยเป็นสี่มุมนะครับคิดว่าถ้าถึงเวลานั้นขึ้นมาเนี่ยน็อตมันจะบางพอมันบางปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะตอกแตกแตกเดี๋ยวก็หลุด ทีแรกก็พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หลุดผมก็ไม่เห็นมันจะหลุดสักทีเลยเอาโอเคไปตัดกันครับ นี่
เหลี่ยมเหมือนน็อตแล้วครับตอนนี้
ใช่ น็อตสี่เหลี่ยมทำไมเราไม่คิดตั้งแต่แรกวะเราก็เจียให้มันเหลือเบอร์ยี่สิบสองก็ได้นี่หว่านะตอนแรกเป็นเบอร์ยี่สิบสี่ฮะเราเจียอย่างเงี้ยให้เหมือนแค่เบอร์ยี่สิบสองมันน่าจะดีกว่านี้นะยังไงยังไงยังไงมันก็ดีกว่าน็อตตัวเนี้ยนะ
เออ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเคตอนนี้มันเปรียบเสมือนแบบน็อตปากปลายเข้าได้นะเบอร์สิบเจ็ดน่าจะเข้าได้ตอนนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดมิลทุกคนแต่ยังไงยังไงซะแม่งก็ยังไม่ออกเลยตอนนี้นะครับแล้วดูเหมือนว่ามันจะยากขึ้นยากขึ้นเฮ้ยมันยากขึ้นจริงๆมันไม่ได้ง่ายๆนะมองดูว่ามันง่ายนะแต่เอาจริงๆแล้วมันทำไมมันยากจังวะไม่ไม่ออกอ่ะมันอาจเป็นเพราะว่าบล็อกลมที่ไขเข้าไปแม่งแน่นเกินไปก็ได้อันนี้ก็ขอเตือนเลยขอย้ำเลยทุกๆคนนะครับที่ใช้บล็อกลมเนี่ยควรระวังด้วยแล้วกันเนาะไอ้บล็อกสิบสองเหลี่ยมที่เขาใช้กันเนี่ยอย่าใช้เด็ดขาดนะครับ อย่างที่ผมรีวิวตั้งแต่ต้นรายการอะไรวะเนี่ย ไม่ควรใช้เด็ดขาดนะสิบสองเหลี่ยมเป็นแบบนี้นะควรจะเลิกใช้บล็อกเป็นหกเหลี่ยมอย่างนี้มันจะทำให้น็อตเราไม่เสียหายนะครับผมไม่รู้เขาทำมาเพื่ออะไรด้วยนะเห็นมีแต่น็อตฝาสูบอะเหลี่ยมเยอะๆอย่างเงี้ยไปคุยเยอะแล้วยังไม่ยังไม่ออกเลยจะตัดหรือจะสกัดดีช่าง ไปตัด
มาขนาดนี้แล้วพี่สกัด
สกัดเลยเนาะ
ลองลองลองสกัดก่อนพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเราเจียตรงนี้ดีกว่าเราเราจะเริ่มเจียถ้าเราเจียตรงๆเนี่ยจะทำให้ไอตัวแกนเนี่ยเสียหายเราเจียเขาเงี้ยถูกไหม
อ๋อ
หมายถึงว่าเราเจียเราเอาไปเขาจืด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 ที่ว่ามันน่าจะไขขาดนะเพราะว่าด้านนอกเกลียวมันลึกไงไอตัวนั้นก็ฝังเกลียวเข้าไปในนี้ด้วยเราตัดไม่ถึงไงมันอยู่ในเกลียวเพราะนั้นมันก็เลยเกิดความแน่นเราลองจืดจืดเราต้องเสียหายไปข้างนึงเอาง่ายๆเลยคือแกนมันก็ต้องโดนหินเจียกินข้างนึงแต่ยังไงออกแน่นอน
อืม
ไปขออนุญาตเลยแล้วกันนะคลิปนี้ พังแน่นอนนะครับโอเคไปไปกันเลย และนี่คือสิ่งที่ผมได้ทำลงไปนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวมันคือยังไงก็คือเมื่อสักครู่นี้ผมว่าเออเอาหินเจียนะครับก็คือนี่เลยทำตามเกลียวแล้วเนี่ยว่าแม่งกินเนื้อจริงๆเนี่ยเดี๋ยวทุกคนไม่เห็นผมต้องขอประทานอภัยด้วยตอนนี้เนื้อเนื้อแกนเราหายนะซึ่งตอนแรกเราพูดไปเยอะเลยว่าเราจะรักษาเนื้อแกนแต่ตอนนี้แม่งไปแล้วเห็นป่ะรอยอันเนี้ยตอกเดียวน่าจะหลุดแล้วล่ะนะครับก็คือไม่มีหนทางอื่นหรือถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้บอกด้วยนะครับผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยสำหรับคนไม่ชอบใจนะครับคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไปเดี๋ยวขออนุญาตต้องต้องต้องอย่างที่คุยไว้ว่าจะออกจริงหรือเปล่านะครับไปครับ เฮ้ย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 ได้ผลครับทุกคนแต่ก่อนจะได้ผลเนี่ยมึงเห็นเฮียอะไรปะเนี่ยแกนกูไปหมดแล้วเนี่ยสัตว์เลยเอาโอเคทุกคนตอนนี้ได้ผลนะครับมันได้ผลคงไม่ต้องบอกนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีทุกคนตัดสินได้ด้วยตัวเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเอาออกก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อเฮ้ยมันได้ผลนะเพราะอันนี้มันโอบกอดกันอยู่จริงๆไอ้สัตว์นั่งเอาไงนั่งเอาข้างเดียวนะ อย่าบอกนะเนี่ยยังโอ้โห ยังโอ้โหโอเค
เรียบร้อยครับ
ตอนนี้จะมีแหวนซับเรามันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตอนที่เราใส่ไปแล้วก็หมกเม็ดอย่างนี้ครับลูกค้าเราก็จะไม่รู้แล้วครับทุกคน
ใช่ครับ
ลูกค้าไม่รู้แต่ตรงนี้มันไม่เห็นอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ข้างในน็อตครับเดี๋ยวเราใส่น็อตตัวใหม่เข้าไปเนี่ยมันก็จะอมไปหมดนะครับอันนี้ลูกค้าก็ไม่รู้อีก <laughs> โอเคทุกคนที่เห็นยังไงนะครับมันดีหรือไม่ดียังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง DIY By ช่างนพด้วยกันนะครับสำหรับในคลิปนี้คงจะต้องขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ